สวัสดียามเช้าเช้าจ้า งานเราเหมือนเดิม อันนี้รถดินคันที่ 4 แล้วจ้ะเนาะ พ่อใหญ่ขนใกล้สิเบิดละ เดี๋ยวเราค่อยไปดูผลงานของพ่อบ้านเนาะ ส่วนข่อยก็ทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะ ฮะ เอ้า เขียดเขียดพี่น้อง <laughs> ทำความสะอาดร่องที่สอง ร่องที่สองให้มันแล้วให้มันสะอาดจ้ะ แล้วก็เปิดน้ำใส่โคกหนองนาเนาะ แล้วก็รื้อใบกล้วยออกจักหน้อยจ้ะ <laughs> ใส่ใบกล้วยหลายโพดมันอยากเน่าเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำอยากจะเน่านิดนึง ใส่หลายโพด นี่ เดี๋ยวจะรื้อเนาะ ทำความสะอาดฝั่งนั่นให้เรียบร้อยซะก่อน นี่พี่น้อง ถ้าสะอาดฝั่งนี้แล้วก็พ่อบ้านตัดหญ้าด้วยมันก็จะสวยมากขึ้นแล้ว กลับมาเบิ่งอีพ่อรอบนี้ ดินกองนี้หมดเรียบร้อย โอ้ย เจ้าขนไปถิ่มใส่พ่อใหญ่ เจ้าคือเบิด ดินกองที่สี่เกลี้ยงมับ เสริมกำแพง เพราะว่าเวลาเฮาหด เฮาหดแล้วน้ำมันไหลออกนะจ๊ะเนาะ นี่ เอา ใส่ว่าฮอดนี่ เจ้าคือไปต่อ อีพ่อเอ้ย ปุ้ย อายุ 73 เจ้าคือเฮ็ดคักแท้อีพ่อ ป๊าด ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ ขอบคุณ Merci, merci. หดต้นไม้สิบ่ได้ไหลลงคลองแหละเท้เจ้า Merci อะ ที่นี่ถวาย <laughs> ติ๊บ <laughs> เรียบร้อยเนาะ เราน่าสิใส่อีกรถสองรถจ้ะ เพราะว่ามันกะดินกะเบิดพร้อม กองที่สี่เนาะ นี่ ป๊าด อีพ่อเจ้าคือเฮ็ดคักแท้ โอ้ เก่ง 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 ขนดินถมกำแพง บัดนี้ข้อยก็สิได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเนาะ ขี้งัว อ้าว น่าจะรถสุดท้ายแล้ว ป๊าด เจ้าคือเก่งแท้อีพ่อ
Il manque un petit peu, pas beaucoup.
อ๋อ มันขาดอยู่นิดนึง โอเค เดี๋ยวไปเบิ้งข่อยเฮ็ดหยังมื้อนี้เนาะ ให้พ่อใหญ่เพิ่นขนถ่า ส่วนข่อยก็ทำความสะอาดร่องที่สองเนาะ ร่องก่อนเมื่อวานนี้ อันนี้ร่องวันนี้เนาะ นี่ ข่อยก็ทำความสะอาดนี่แหละจ้ะ นี่ ตอนนี้สะอาดแล้ว สะอาดทั้งสองร่องแล้ว ที่นี่ก็รอมีเวลาก็ค่อยตัดหญ้าเนาะจ้ะเนาะ เรายังไม่ได้ตัดหญ้า พรุ่งนี้เราต้องไปเอาผ้าม่านเนาะ ก็ยังบ่เฮ็ดหยังพี่น้อง โอ้ย เจ้าคือเก่งแท้อีพ่อเอ้ย สุดยอด